ฉลองสองหลังสุดท้าย สารินแจกล้านพร้อมโปรดี เฟอร์บิวอินแต่งเต็ม ลุ้นรางวัลสองต่อมูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาท ที่สารินโนว่าขามใหญ่ค่ะ บ้านแฝดสไตล์นอร์ดิก ทำเลศักยภาพ โครงการนี้ขายดีสุดๆ กับพื้นที่ใช้สอยจุใจกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร พร้อมฟังก์ชันที่ให้มาแบบจัดเต็ม สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน พร้อมรับโปรแต่งบ้านให้ฟรีเต็มหลังไม่ต้องซื้อเพิ่มค่ะ การันตีสังคมคุณภาพและความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มแค่ สาม ล้านบาทเท่านั้นค่ะ โครงการสะอาดน่าอยู่ มีสวนหย่อมพร้อมสนามเด็กเล่น ส่วนกลางมีฟิตเนสครบครัน รีบเลย ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ